สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ วันนี้พบกับครูไม้นะคะในวิชาประวัติศาสตร์นะคะ ให้นักเรียนนะคะเปิดหนังสือเรียนวิชาประวัติศาสตร์ของเราขึ้นมานะคะ วันนี้นะคะให้นักเรียนเปิดไปหน้าที่ สามสิบเจ็ด นะคะ เราจะเรียนในเรื่องของลักษณะสำคัญของวัฒนธรรม ประเพณีและวัฒนธรรมชุมชนนะคะ อ่า วันนี้คุณครูจะให้นักเรียนเนี่ยศึกษาค้นคว้าด้วยตนเองนะคะ วันนี้เนี่ยจะเยอะหน่อยนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยอ่านหนังสือเยอะหน่อย หรือศึกษาค้นคว้าด้วยตนเองเนี่ยเยอะหน่อยนะคะ อ่า จะให้ทำในชั่วโมงนี้แล้วก็ ในชั่วโมงชดเชยนะคะ ในวันที่เจ็ดและที่แปดสิงหาคมด้วยนะคะ งานชิ้นนี้นะคะ จะให้ทำทั้งหมด สาม ชั่วโมงเลยนะคะ อ่ะ ให้นักเรียนนะคะ ศึกษาลักษณะสำคัญของวัฒนธรรมประเพณี และวัฒนธรรมของชุมชนที่เกี่ยวเนื่องกับภูมิศาสตร์ นะคะ ในหน้าที่ สามสิบเจ็ด นะคะ อ่า แล้วก็ศึกษาในหน้าที่ สามสิบแปด ด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นพื้นที่เทือกเขา มีป่าไม้มากนะคะ อ่า แล้วก็ ให้ศึกษาหลายหน้าเลยนะคะลูก พื้นที่ที่ราบสูงนะนะคะ ในหน้าที่ สามสิบเก้า นะคะ อ่า แล้วก็ในหน้าที่ สี่สิบ ด้วยนะคะ อ่า อันนี้ก็จะเป็น ในเรื่องของพื้นที่อะไรลูก พื้นที่ราบลุ่มใช่ไหมคะ อ่า ต่อมานะคะ อ่า ก็ศึกษาในหน้าที่ อะไรคะ สี่สิบเอ็ด นะคะ อ่า ต่อมายังไม่หมดนะคะ เด็กๆต้องสู้ๆนะคะ สามชั่วโมงเลยนะลูกนะ เวลาเยอะแยะ อ่า สอง ลักษณะสำคัญของวัฒนธรรมประเพณี และวัฒนธรรมของชุมชนที่เกี่ยวเนื่องกับศาสนาและความเชื่อ นะคะ ในหน้าที่ สี่สิบสอง นะคะ อ่า อันนี้ก็จะเชื่อในเรื่องของพวกผีนะคะ อ่า ต่อมานะคะ ในหน้าที่ สี่สิบสาม นะคะ อ่า ในหน้าที่ สี่สิบสาม ด้วยนะคะ อ่า ต่อมานะคะ อ่า อันนี้วัฒนธรรมประเพณีเกี่ยวกับเกษตรกรรมนะคะ ในหน้าที่ เท่าไหร่เอ่ย ขอโทษค่ะเลย สี่สิบสี่ นะคะ อ่า แล้วก็ลักษณะที่สามก็คือ ลักษณะสำคัญของวัฒนธรรมประเพณีและวัฒนธรรมของชุมชนที่เกี่ยวเนื่องกับความเป็นมาทางประวัติศาสตร์นะคะ อ่า ก็ให้นักเรียนอ่านไปด้วยนะคะ หน้าที่ สี่สิบห้า อ่า แล้วก็ ลักษณะข้อที่สี่นะคะ ลักษณะสำคัญของวัฒนธรรมประเพณีและวัฒนธรรมของชุมชนกับการผสมผสานทางวัฒนธรรมกับชนชาติต่างๆนะคะ อ่า ก็เช่นพวกประเพณีตรุษจีนนะคะ อ่า เราได้วัฒนธรรมของใครมาของจีนของชาวจีนมานั่นเองนะคะ ในหน้าที่ สี่สิบหก ด้วยนะคะ อ่า ต่อมานะคะก็คือ อ่า แบบชาวตะวันตกนะคะ อ่า ก็คืออาคารชิโนโปรตุกีสนะคะ อ่า หน้าที่ สี่สิบเจ็ด ด้วยนะคะ อ่า ชาวมอญนะคะ หน้าที่ สี่สิบแปด นะคะ หมดนะคะ ให้นักเรียนอ่านตั้งแต่หน้าที่เท่าไหร่ลูก จำได้ไหมคะ อ่า คุณครูให้อ่านตั้งแต่หน้าที่ สามสิบเจ็ด นะคะ จนถึงหน้าที่ สี่สิบแปด นะคะ อ่า มีทั้งหมด สิบเอ็ด หน้า แต่ไม่ต้องตกใจนะคะ คุณครูให้ สาม ชั่วโมงใช่ไหมคะ นักเรียนก็แบ่งวันละ สี่ หน้าก็ได้แล้วนะคะ หน้าหนึ่งก็ไม่เยอะนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนตั้งใจฟังนะ ทำใบงาน ทำงานชิ้นนี้ อ่ะ ไม่ใช่ใบงาน ลงในสมุดนะคะ โดยคุณครูให้ทำแค่ข้อ สาม ข้อ สี่ ข้อ ห้า อ่ะ คำชี้แจงก็คือยกตัวอย่างขนบธรรมเนียมประเพณี และวัฒนธรรมที่เกิดจากสภาพภูมิศาสตร์และสังคม ตามที่กำหนดให้มาข้อละสองตัวอย่าง อันแรกคุณครูบอกว่า ชุมชนที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำทำให้เกิดอะไรบ้าง เราก็ไปดูเลย ชุมชนริมแม่น้ำใช่ไหม อ่า นี่ไง เห็นไหม อ่า การมีอะไรบ้าง ประเพณี อะไรบ้าง การแข่งเรือ การร้องเพลงเรือ การประเพณีการทำขวัญข้าว ก็ได้ใช่ไหมคะ อ่า หมดหรือยัง อ่า เราก็มาตอบตรงนี้ว่าประเพณีการแข่งเรือ การปลูกสร้างบ้านเรือน ยกพื้นใต้ถุนสูง อันนี้ก็ได้นะคะ เพราะป้องกันอะไรลูก น้ำท่วมใช่ไหมคะ ต่อมาชุมชนที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ที่มีความแห้งแล้งทำให้เกิดอะไร เราก็มองมาดูแถวภาคอะไร ความแห้งแล้ง ต้องมาดูแถวภาคอะไร อ่า เห็นไหมอ่า อันนี้ไงแถวพื้นที่ที่ราบสูง อ่า ประเพณีแห่นางแมว ประเพณีบุญบั้งไฟ นักเรียนก็เขียนไปได้เลยนะคะ อ่า ก็เขียนประเพณีแห่นางแมว ประเพณีบุญบั้งไฟ เข้าใจไหมเอ่ย อ่า ต่อมาชุมชนที่มีชาวจีนอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก ทำให้เกิดอะไรบ้างล่ะ เมื่อกี้คุณครูพูดไปแล้ว อันนี้ต้องเลื่อนมาเยอะๆหน่อย อ่า ก็คือต่างชาติใช่ไหม อ่า อันนี้ก็จะเป็น แป๊บนึงนะลูก อ่า เป็นอะไร อะไรเกี่ยวข้องกับจีน อะไรเอ่ย นี่ไง ประเพณีตรุษจีน ได้ไหม อ่า ได้นะคะ อ่า นักเรียนพอเข้าใจไหมคะ อันนี้ก็ชุมชนที่มีผลต่อการค้าขายกับชุมชนตะวันตก ทำให้เกิดอะไรเมื่อกี้นี้ บอกไปแล้ว อ่า อ่า เป็นชายฝั่งทะเลที่สวยงามทำให้เกิดอาชีพอะไร อ่า ก็ตอบมานะคะ ใครทำเสร็จแล้วให้นักเรียนเขียนลอกโจทย์ด้วยนะคะ ข้อหนึ่งข้อสองเนี่ยไม่ต้องนะคะ เพราะคุณครูยกตัวอย่างให้ ให้ลอกโจทย์ข้อสาม ข้อสี่ ข้อห้านะคะ แล้วตอบมาลงในสมุดและถ่ายรูปมาให้คุณครูนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครไม่เข้าใจให้นักเรียนทักไลน์ส่วนตัวหรือถามในไลน์กลุ่มมาก็ได้นะคะ ค่ะ บ๊ายบายค่ะ